Vande Bharat Express หรือที่รู้จักกันในชื่อ Train 18 ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านการคมนาคมขนส่งที่สำคัญของอินเดีย เป็นรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยฝีมือของชาวอินเดียเองอย่างแท้จริง ถูกสร้างขึ้นโดย Integral Coach Factory ICF เมืองเชนไนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การผลักดันเทคโนโลยีอินเดียให้เข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยความเร็วความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์นักเดินทางยุคปัจจุบัน รถไฟขบวนนี้เริ่มต้นให้บริการครั้งแรกในปี 2019 และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของอินเดีย ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยรูปทรงเพรียวลมพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าภายในรถไฟมีการจัดวางที่นั่งแบบ 2 ชั้นมีห้องน้ำที่สะอาดระบบปรับอากาศที่เย็นสบายและที่สำคัญคือมีจอแสดงผลสำหรับข้อมูลการเดินทาง รวมถึง Wi-Fi สำหรับผู้โดยสาร จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Vande Bharat Express คือความสามารถในการเร่งความเร็วได้สูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าการให้บริการในบางเส้นทางจะอยู่ที่ราว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม แต่ยังคงถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฟที่เร็วที่สุดในเครือข่าย Indian Railway และสามารถแข่งขันกับมาตรฐานสากลได้อย่างไม่แพ้ใคร ภายในขบวนมี 2 ระดับของที่นั่งคือ Chair Car และ Executive Chair Car ซึ่งทั้ง 2 ระดับมีความสะดวกสบายสูง โดยที่นั่งสามารถปรับเอนได้พื้นที่วางขากว้างขวาง และมีพนักพิงที่นุ่มสบายผู้โดยสารสามารถใช้เวลาระหว่างการเดินทางทำงาน อ่านหนังสือหรือชมภาพยนตร์ได้อย่างเพลิดเพลิน เทคโนโลยีที่ถูกบรรจุในรถไฟขบวนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ด้านความเร็วหรือความหรูหรา แต่ยังเน้นที่ความปลอดภัยเป็นหลัก เช่นระบบป้องกันการชน Kavach เทคโนโลยี ระบบปิดประตูอัตโนมัติที่ไม่เปิดจนกว่ารถไฟจะจอดสนิท และกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งภายในทุกโบกี้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน สิ่งที่ทำให้ Vande Bharat Express แตกต่างจากรถไฟทั่วไปในอินเดียคือการที่มันเป็น EMU Electric Multiple Unit หรือขบวนรถไฟไฟฟ้าที่มีมอเตอร์อยู่ในหลาย ๆ ตู้ทำให้สามารถเร่งและลดความเร็วได้ดีกว่าขบวนรถไฟที่ใช้หัวรถจักรแบบดั้งเดิม และยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ในช่วงแรก Vande Bharat Express ให้บริการในเส้นทางนิวเดลีไปยังเมืองวาราณสี และต่อมาได้ขยายเส้นทางไปยังเมืองสำคัญอื่น ๆ เช่นมุมไบโภปาลกัลกัตตา และเจนไนโดยมีแผนจะเพิ่มเส้นทางและขบวนใหม่ ๆ อย่างต่อเนื่องรวมถึงขบวนรุ่นใหม่ที่สามารถวิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในอนาคต เมื่อพูดถึงความสะดวกสบายของผู้โดยสาร เราไม่สามารถไม่พูดถึงระบบบริการบนรถไฟ Vande Bharat Express ได้ทั้งการเสิร์ฟอาหารร้อนบริการน้ำดื่มและการดูแลจากพนักงานตลอดการเดินทาง ถือเป็นบริการแบบพรีเมียมในราคาที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ การออกแบบรถไฟยังคำนึงถึงความสามารถในการเข้าถึงของผู้พิการ โดยมีพื้นที่สำหรับรถเข็นห้องน้ำที่รองรับผู้สูงอายุและระบบทางลาดเพื่อการขึ้นลงอย่างปลอดภัย สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดที่ครอบคลุมและใส่ใจผู้โดยสารทุกกลุ่ม ในด้านสิ่งแวดล้อม Vande Bharat Express ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถไฟดีเซล เพราะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยลดมลพิษลดเสียงรบกวน และยังช่วยให้การเดินทางในเมืองใหญ่สะอาดขึ้นในระยะยาว รัฐบาลอินเดียภายใต้แผนดิจิทัลอินเดียและ Make in India ได้ผลักดันโครงการรถไฟรุ่นนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ของอินเดียสมัยใหม่ มีแผนจะผลิต Vande Bharat เพิ่มอีกหลายร้อยขบวนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และยังอาจส่งออกไปยังประเทศอื่นในอนาคตอีกด้วย ผู้โดยสารที่เคยโดยสาร Vande Bharat Express ต่างชื่นชมในเรื่องความตรงต่อเวลา ความสะอาดการให้บริการของพนักงานและประสบการณ์โดยรวมที่เหมือนกับรถไฟระดับไฮสปีดในยุโรปหรือญี่ปุ่น ทำให้ความมั่นใจในระบบขนส่งของอินเดียเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ว่าการพัฒนาจะยังต้องเจอความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ความพร้อมของเส้นทางรางหรือการดูแลบำรุงรักษารถไฟในระยะยาว แต่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ Vande Bharat Express กลายเป็นตัวอย่างของระบบรางแห่งอนาคตในเอเชีย ด้วยความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เราอาจได้เห็นการพัฒนา Vande Bharat รุ่น 3 และรุ่น 4 ที่มีระบบอัตโนมัติขั้นสูงใช้ AI ในการควบคุมการเดินทาง มีระบบตรวจสอบแบบเรียลไทม์และอาจพัฒนาจนกลายเป็นรถไฟไร้คนขับในระยะยาว สำหรับอินเดียแล้ว Vande Bharat Express ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดา แต่คือเครื่องหมายแห่งศักยภาพของประเทศที่พร้อมจะเติบโตไปสู่อนาคต เป็นการบอกให้โลกรู้ว่าอินเดียสามารถผลิตเทคโนโลยีของตนเองได้อย่างภาคภูมิใจ และพร้อมจะแข่งขันในเวทีระดับโลก ในมุมมองของผู้โดยสาร Vande Bharat คือความสะดวกสบายความเร็วและความทันสมัยในขณะที่ในมุมมองของวิศวกรและนักพัฒนา มันคือผลงานที่รวมเอานวัตกรรมวิศวกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายนี้ Vande Bharat Express ไม่ได้เป็นแค่พาหนะในการเดินทาง แต่มันคือความฝันของคนทั้งชาติที่กลายมาเป็นความจริง และจะยังคงพาผู้โดยสารหลายล้านคนเดินทางไปสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยและภาคภูมิใจในทุกๆวัน